สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมนี้กันค่ะ ที่ชื่อว่า The Little Orchestra ค่ะ เกมนี้มาจากนักออกแบบคนไทยนะคะ ดรจักรกฤษเจริญสุขค่ะ หลายๆคนเคยได้ยินอาจจะเคยได้ยินชื่อดรแซกมาแล้วนะ จากค่าย Dr.Zax Game ซึ่งเกมนี้ไม่ใช่เกมแรกนะที่ดรแซกเป็นคนออกแบบค่ะ จริงๆ ก่อนหน้านี้มีอีกเกมหนึ่งคือชื่อว่า Chord Hero ตัวนี้เคยหยิบมารีวิวกันแล้วในEP 102 ใครสนใจก็ไปตามย้อนดูกันได้สำหรับตัวนี้ The Little Orchestra ค่ะ เป็นการ์ดเกมปาร์ตี้ เบาๆ แล้วก็แบบว่าเป็นแบบแนวแบบ set collection เฮฮามีแบบแกล้งกันได้ ตัวเกมเล่นได้ 2-10 คนค่ะ ตั้งแต่น้องตั้งแต่อายุ 4 ปีก็เล่นได้ และแน่นอนถ้าเกิดว่าเกมที่แบบออกมาภายใต้ของดร.แซกแล้วเนี่ย การันตีได้เลยว่าน้องๆที่เล่นไปทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้ทฤษฎีดนตรีมาก่อนนะ แต่ว่าจะได้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยติดกระเป๋ากลับไปทุกคนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะสำหรับอุปกรณ์ในเกมนี้ค่ะ ก็จะมีการ์ดซึ่งด้านบนเนี่ยจะเป็นการ์ดพวกการ์ด conductor ต่างๆ มีทั้งหมดแค่ 4 ใบเท่านั้นเอง ตรงนี้สีนี้จะเป็นการ์ดเขาเรียกว่าการ์ดเครื่องดนตรีหรือว่า instrument card นั่นเอง แล้วก็กองนี้จะเป็นmusician card หรือการ์ดนักดนตรี ตรงนี้จะเป็น reference card สำหรับผู้เล่นแต่ละคนนะคะ ตัวนี้จะเป็นการ์ดในการนับ turn ในเกมนี้ใน 1 ตาเนี่ยจะเล่นกัน 4 รอบเท่านั้นเอง แต่ว่าเราจะเล่นเก็บสะสมคะแนนหลายรอบ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการ์ด audience ก็คือเป็นคะแนน ในเกมนี้เราจะใช้คะแนนในที่จะนับในเกมนี้จะเป็นการ์ดไดโนเสาร์นี่จะมีไดโนเสาร์ผู้หญิงกับผู้ชาย Setup การ์ดสำหรับเล่น 4 คนค่ะ เกมนี้เดี๋ยวเริ่มต้นทุกคนจะมีการ์ดในมือคนละ 4 ใบ แล้วก็จะมีการ์ดตรงกลางอีก 4 ใบ เพราะนั้นเล่น 4 คนจะมีการ์ดเริ่มต้นก็คือ 16บวก4ก็เป็น 20 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาอย่างละชุดเนี่ยอ่ะของละ 4 ปึ๊บนะที่เหลือก็ไม่ใช้นะคะอันนี้ก็เหมือนกันก็ 4 ใบ ตึ๊บ เนี่ย4ใบ ตรงนี้อีก 4 ใบ ส่วนการ์ดที่เป็น musician เนี่ย เดี๋ยวอันนี้ใน basic game หญิงจะยังไม่อธิบายก็เก็บแยกไปก่อนนะคะ ก็ยังไม่อธิบาย ส่วนการ์ด conductor เนี่ยไม่ว่าเล่นกี่คนก็ต้องใช้เสมอ อันนี้จะเป็นเซตการ์ดเริ่มต้นนะคะ ทีนี้มาดูการ์ดตัว พวก เครื่องดนตรีของเรานิดนึงรายละเอียดของการ์ดอย่างเช่น พวกการ์ดที่เป็นสีเหลืองจริงๆใน reference นะคะ reference ของผู้เล่นตรงนี้มันจะมีบอกอยู่ค่ะว่าเครื่องดนตรีทั้ง 4 ชนิดเนี่ยทั้ง 4 ประเภทเนี่ยมันมีประเภทอะไรกันบ้าง อย่างเช่น สีเหลืองเนี่ยที่เรียกว่า string เนี่ยพวกนี้จะเป็นเครื่องสาย สีม่วงเนี่ยจะเป็นเครื่องเป่าลมไม้ สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเครื่องเป่าทองเหลือง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสีเขียวก็คือจะเป็น เครื่องกระทบนั่นเองทีนั้นเรามาดูตัวอย่างการ์ดกันสิเนี่ยว่าอันนี้อย่างเช่นเนี่ยที่บอกว่าสีเหลืองเนี่ยตรงนี้คือเครื่องสายใช่ไหมตัวการ์ดอะค่ะบอกอะไรเราบ้างก็จะมีสัญลักษณ์อย่างนอกจากมันจะเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นขนาดครึ่งวงกลมหมดเลยเพื่อให้แบบเหมือนเวลาเราถือการ์ดอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันเป็นการ์ดประเภทเดียวกัน เผื่อว่าแบบใครแบบว่าตาบอดสีอะไรอย่างเงี้ยตัวการ์ดจะมีบอกวิธีได้คะแนนอยู่ค่ะก็คืออย่างเงี้ยการ์ดเนี่ยจบเกมเนี่ยถ้ามีการ์ดที่เป็นสีเหลืองนะ1ใบ1แต้ม2ใบ3แต้ม3ใบ7แล้วก็4ใบ10ส่วนขวาบนตรงนี้ค่ะเป็นข้อมูลของเครื่องดนตรีชนิดนั้นอย่างเช่นเจ้าพิณตัวนี้ในวงออเคสตราเนี่ยตำแหน่งของ นักดนตรีเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ในวงนะ conductor จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นั่นเองหรืออย่างเช่นอย่างนี้กีตาร์อย่างเงี้ยค่ะ วิธีได้คะแนนก็เหมือนกันเลยเห็นไหม1 3 7 10เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าอันนี้ก็จะบอกข้อมูลของวงออเคสตราเหมือนกันว่าแบบคนที่เล่นกีตาร์เขาจะนั่งอยู่ตรงนี้มาดูตัวอย่างของอย่างเช่นสีม่วงเหมือนกันเนี่ยสีม่วงตัวนี้ที่เมื่อกี้บอกก็คือเป็นพวกเครื่องเป่าลมไม้ ก็จะมีแบบว่าบอกชื่อเครื่องดนตรีชนิดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะสีฟ้าที่บอกว่าเมื่อกี้เป็นเครื่องเป่าทองเหลือง ก็จะมีข้อมูลของเครื่องดนตรีแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นสีเขียวก็คือพวกเครื่องกระทบนั่นเองเพราะฉะนั้นหลังจากเราได้เซตการ์ดเริ่มต้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการ์ดเริ่มต้นในกองก็จะสับสับสับแล้วก็แจกคนละ4ใบ เมื่อกี้เราไม่รู้วิธีได้คะแนนของพวกการ์ดเครื่องดนตรีไปแล้วเนอะไม่ว่าจะสีไหนก็คือวิธีการได้คะแนนก็คือ 1 3 7 10 อย่างเงี้ยเสมอเลยแล้วการ์ดที่เป็น conductor บ้างล่ะการ์ดที่เป็น conductor จะต่างกันค่ะจบเกมเนี่ยถ้าเรามีการ์ด conductor 1ใบจะลบ1 2ใบลบ3 3ใบ8แต้มแต่ถ้า4ใบนี่คือชนะไปเลยเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆเจ้าการ์ด conductor อ่ะจริงๆก็คือถ้ามี4ใบเนี่ยเหมือนเราแบบประกอบร่างนี่เป็น conductor ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยชนะไปเลยมีการ์ดน่ารักมากซึ่งจริงๆในการ์ด reference ของผู้เล่นนะคะก็จะมีบอกอยู่ว่าการ์ดแต่ละประเภทมีวิธีการได้คะแนนยังไงบ้างเดี๋ยวมันนี้ตรงนี้มันมีวิธีการได้แต้มพิเศษตอนจบเกมเดี๋ยวหญิงค่อยอธิบายตอนสกอร์แต้มให้ดู หลังจากรู้จักการ์ดกันไปหมดแล้วแล้วก็การ์ดทั้งหมดเมื่อกี้ที่เราเลือกใช่ไหมคะสลับสลับแล้วก็แจกให้ผู้เล่นคนละ4ใบแล้วก็เหลือตรงกลาง4ใบผู้เล่นคนที่เล่นคนแรกจะมีเอาการ์ดที่เป็นการ์ด turn เนี่ยวางไว้ตรงหน้าเพื่อจะบอกว่าไอ้นี่ฉันเล่นเป็นคนแรกนะนี่ก็จะเป็น reference ซึ่งแจกให้กับผู้เล่นทุกคนนะคะในตาของเราเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างเราก็เปิดการ์ดเราขึ้นมาดูก่อนนะคะจุดประสงค์เกมเมื่อกี้บอกแล้วว่าเราพยายามจะเก็บเซตใช่ไหมเพื่อได้คะแนนนะคะ action ของเราในหนึ่งตาที่เราทำได้นี่มี3อย่างให้ทำอย่างแรกคือเราสามารถสลับการ์ดกับกองกลางเวลาสลับการ์ดกับกองกลางคือสลับกี่ใบก็ได้นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าอุ้ยหญิงเห็นอุ้ยสีม่วงหญิงมี2ใบละนะมี3ใบแบบอาจจะได้อะไรได้เพิ่มอย่างเงี้ยหญิงอาจจะสลับกับกองกลางก็ได้ อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่2คือสลับกับเพื่อนถ้าสลับกับเพื่อนกี่ใบก็ได้แต่ว่าเวลาที่สลับกับเพื่อนนะคะก็คือว่าสมมติหญิงบอกหญิงสลับ2ใบเพื่อนเนี่ยจะเลือก2ใบที่เขาไม่อยากได้แล้วก็ให้เรามานะคะอันนี้คือ action ที่2 action ที่3ก็คือผ่านเลยนะเพราะนั้นเกมเนี่ยจะวนเล่นอย่างเงี้ย4รอบแล้วก็จะจบ turn นะคะใครที่ได้แต้มสูงสุดในรอบนั้นไปเนี่ยก็จะได้มีการ์ด audience ไป1ใบนั่นเองนะอย่างเช่น สมมุติแบบหญิงเล่นก่อนหญิงบอกอุ้ยหญิงมีสีม่วง2ละ2ใบนี้ไม่อยากได้งั้นขอแลกกับกองกลางหญิงก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเอา2ใบนี้มา ปุ๊บก็ผ่านสมมติตาคนนี้แล้วคนนี้ทำอะไรสมมติหญิงเขาดูการ์ดเสร็จปุ๊บทำอะไรดีบอก2ใบเนี้ยฉันไม่เอาขอแบบไปสลับกับเพื่อน แต่นี้จริงๆไม่ได้หยิบมานะเพื่อนจะส่งมาให้เรา พอถึงตาที่3คนนี้ล่ะเวลาคนนี้ค่ะสมมติเขาอยากจะแลกใช่ไหมคะเขาไม่สามารถแลกกลับมาที่คนนี้ได้นะคือแลกกับใครก็ได้แต่ห้ามแลกกลับมาที่คนเดิมคนที่2คนนี้สมมติเขาบอกเอาแหละขอแลก3ใบเลยแลกกับ3ใบนี้ละกัน ปุ๊บพอจบคนนี้คนนี้ทำอะไรสมมติบอกว่าเฮ้ยฉันขอแบบเอ้ยชอบแล้วก็ผ่านเลยก็ได้ไม่แบบไม่ทำอะไรเลยแบบชอบอยู่แล้วก็ผ่านพอวนกลับมาถึงคนแรกค่ะก็จะ turn เป็นรอบที่2เกมก็จะวนอย่างเงี้ย เล่นทั้งหมด4รอบพอจบ4รอบปุ๊บทุกคนก็จะเปิดเพื่อจะแบบว่านับว่าคะแนนว่าแบบเอ้ยเราได้กี่คะแนนนะซึ่งอย่างเงี้ยหญิงก็จะได้กี่คะแนนเอ่ยหญิงก็จะได้แบบว่า จริงๆเวลานับคะแนนอ่ะไม่ใช่นับของตัวเองอย่างเดียวนะคือนับกองกลางด้วยถ้าเกิดว่ากองกลางเขาได้การ์ดเยอะกว่าเนี่ยคนนี้ก็คือชนะไปซึ่งอย่างเงี้ยค่ะเวลาหญิงได้คะแนนก็คืออย่างเงี้ยหญิงมี2ใบหญิงก็ได้3แต้ม2ใบก็ได้3แต้มก็6ใช่ไหมแต่โอ้โหนี่บังเอิญมากจริงๆใน reference มันมีบอกอยู่ค่ะว่าถ้าตอนจบเกมเนี่ยเราได้ตรงนี้มันมี special combination ถ้าเราได้ two pair เราจะได้เพิ่มอีก7เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยแทนที่แบบหญิงจะได้แค่3บวก3เป็น6ใช่ไหมหญิงจะได้บวกอันนี้อีก7ก็จะทำเป็นได้เป็น13แต้มหรืออีกอันนึงที่มันมี combination อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรามีเครื่องดนตรี4ชนิดที่เป็นคนละประเภทกันเลยเราก็จะได้แบบเพิ่มอีก6นั่นเอง อย่างเงี้ยก็จะนับแต้มกันสมมุติว่าตอนนับแต้มอะค่ะหญิงได้แต้มเยอะสุดคนที่ได้แต้มเยอะสุดไปเนี่ยก็จะได้นี่ audience ไป1ใบนั่นเองนะคะแล้วก็เล่นเกมก็จะเล่นวนอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆเงื่อนไขการจบเกมในเกมนี้ สำหรับได้ 2-3 คนใคร audience ครบ3ใบเนี่ยชนะไปเลยแต่ถ้าเล่น 5-10 คนเนี่ยใครมี2ใบปุ๊บก็จบก็ชนะไปเลยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเกมอาจจะเล่นหลายรอบขึ้นอยู่กับจำนวนว่าแบบเอ้ยใครได้ audience มันอาจจะมีการแบบแย่งไปแย่งมา ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการ์ด musician กันบ้าง ซึ่งแบบตรงนี้เวลาใส่ก็คือเป็น variant นะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่แล้วการ์ดก็จะแบบค่อนข้างเฮฮานิดนึงอย่างเช่นmusicologist ตัวนี้อย่างเงี้ยถ้าตอนจบเกมก็คือแบบติด-3อย่าง lazy musician อย่างเงี้ยจบเกมคือ0แต้มอย่าง composer 3แต้มเนี่ยชอบตัวนี้มากเลยที่เป็น fake musician ตัวนี้คือเวลาใส่ต้องใส่เข้าไปทั้ง3ใบเลยจบเกมก็คือมี1ใบ-5 2ใบ5แต้ม3ใบ-5อีกโอ้โหนี่แบบปวดมากแบบว่าใครที่กะจะเก็บ2ใบนี่รุ้นมากเลยว่าแบบในสุดท้ายจะแบบจะโดนติด-5หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมนี้กัน ซึ่งเราจะเล่นกัน3คน เราจะใส่การ์ด musician เข้าไปอันเนี้ย4ใบนะ ซึ่งก็จะมีแบบว่านี่ nervous musician ก็ไม่มีอะไรจบเกมได้แต้มหนึ่งตัวนี้เป็นการ์ด promo ของMusic Director ดรสุกรีนนั่นเอง จบเกมได้5แต้ม ส่วนตรงนี้เป็นการ์ดคู่กัน Violin Viola Duet ตัวนี้คือจบเกมคือมี1ใบ5แต้ม แต่ถ้ามี2ใบอันนี้คือติด-5นี่มีความเกรียนมาก อ้าว รวมเลย แล้วก็สลับสลับสลับ
นี่วิธีการแจก
เอางี้เลยเหรอพี่
เอามาเลย4ใบ
เฮ้ย ไม่ได้
เอางี้เลยเหรอ
<laughs>
นี่
โอเคปึ๊บแล้วก็ได้การ์ดปุ๊บเราก็มาดูซิเราได้การ์ดอะไรบ้าง ชึบชึบ
รอบนี้ต้องชนะ
หญิงเริ่มก่อน
โอเค
การ์ด first player อยู่ที่หญิงเริ่มก่อนสมมติหญิงแรก นี่แลกมันสัก3ใบเลยแล้วกันนี่แลก3ใบแลกกองกลาง บางทีเราแลกอะไรเราสลับอะไรไปเราก็จำนิดนึงนะว่าแบบเผื่อว่าเราจะอยากได้อะไรอย่างนี้ ผ่านตาแบงค์
กระแบงแบงแรก ค่ะ
แบงค์แรก1ใบ ตาพี่เล็ก
เอามาทั้งมือ
ใคร
เนี่ยแหละ
ฮะ
เอามาทั้งมือแลกทั้งมือ
อะไรวะ ทำไมอะทำไมทำเงี้ย
เมื่อกี้ ยังบอกฮึแสดงว่าการ์ดดี
โอ้โหทำอย่างงี้ก็ได้นะ อ่ะขึ้นรอบที่2 turn ที่2ของหญิงใช่ปะ turn ที่2นิสัยว่ะ หญิงเหรอ
การ์ดดีการ์ดดี
ดีอะไรวะ หญิงลองเลย แลก3ใบ
อีกแล้ว
แลกไปแล้วแลกไปแล้ว
เอาอีกแล้ว
แลก3ใบ จุ๊ย
<laughs> อ่ะ
พี่น้องขอใบหนึ่ง
เอาไปใบหนึ่ง
ไม่เลิศเวอร์
อยากรู้ว่าเขาแลกอะไรกันนี่แลก2ใบ นี่ใบนี้1ใบที่3นี่ อยากรู้เขาแลกอะไรกัน
อ่ะอันนี้จบรอบที่2คือรอบที่3อ่ะ
แวบ เมื่อกี้ลืมดูว่าใส่สีอะไรลงไปตายแล้ว
ตายแล้ว
แบงค์เอามา2ใบดิ
เฮ้ย
เอามาสองใบด้วย
ในตอนนี้หญิงแลกกับแบงค์2ใบใช่ป่ะพอถึงตาแบงค์อ่ะแบงค์แลกกลับมาแบงค์แลกกับหญิงไม่ได้นะ
เดี๋ยว ใบนี้ค่ะ
แต่พอถึงตาพี่เล็กอะพี่เล็กจะแลกกับแบงค์หรือแลกกับหญิงก็ได้
แลก2ใบ เมื่อกี้จำไม่ได้แลกอะไรอ่ะแลก2อันนี้ นี่มั่วเล่นรอบนี้เล่นมั่วมาก
จำไม่ได้ละสิอ้าวมาถึงรอบสุดท้าย
เฮ้ย
รอบสุดท้าย เอามานี่
อ่ะ
ไม่อยากจะคุย
เอาอันนี้ค่ะ
ได้1ใบใบสุดท้ายพี่เล็ก
ชนะไหม
ยังค่ะ
พี่เล็ก ตาพี่ทำอะไรผ่านเลย
แลกทั้งมือ
โอ้ยมีคนร้องมีคนร้อง มีคนกรี๊ดจ้ะ
จบ
คือจะบอกว่าการแย่มาก
อุ้ยสุดยอด
จริงเหรอ อ่ะเปิดอันนี้ของหญิง คนที่1อันนี้เปิดตรงกลางด้วยเพราะถ้าตรงกลางชนะนี่คือไม่มีใครได้ออเดียนนะจ๊ะหุ้ยตรงกลางนี่ not bad นะ
9แต้มตรงกลาง
อ่ะ
หญิงได้เท่าไหร่หญิงได้
อันนี้หญิงก่อนหญิงได้คู่ใช่ไหมก็ได้ 3
9 แต้มเหมือนกัน
3 4บวกอีก5เอ้ยไม่ใช่เอาบวกอีก 5 9 แต้ม
9 แต้ม
อันนี้ก็ 3
นี่ เอาไป
8 9 นี่ก็ 9 เหมือนกันนี่เท่ากันเลย
นี่เท่ากัน
สามสี่ ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งเหลือ3
โหอ่อนมาก
นี่ มี connector ทั้ง3ใบได้8แต้มบวกอีก5แต้ม13ชนะ
หู โห งั้นพี่เล็กก็จะได้ audience ไปเอาไปเลย
ชนะด้วยวิธีการโจร
จริงๆในเกมอ่ะถ้าเสมอกันสมมตินะสมมติแบงค์กับพี่เล็กเสมอกันอ่ะจะถือว่าแบงค์อ่ะได้ audience ใช่ไหมเพราะว่าคนที่เล่นก่อนจะเสียเปรียบนิดนึงเพราะคนสุดท้ายมันสามารถแบบเล่นแบบพี่เล็กได้คือแบบสลับกันหมดมืออ่ะพอเล่นรอบที่2เล่นรอบหน้าพี่เล็กจะกลายเป็นคนแรกเพราะฉะนั้นพี่เล็กจะเอาการ์ด
ชนะ เล่นก่อน
first turn ไปแล้วพี่เล็กก็เลือกที่จะเปลี่ยนการ์ดตรงนี้ได้ว่าแบบอยากจะเอาการ์ดแบบอันไหนออกเอาอันไหนเข้า
น้ำตาร่วงเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้น <laughs> เล่น3คนก็คือจนกว่าใครจะได้ audience ครบ3ใบก็จะชนะ เล่นไม่ยากเลยนะสำหรับตัวนี้ค่ะ The Little Orchestra หญิงชอบตัว artwork ของเกมนี้มากเลยคือจริงๆตั้งแต่ตัวที่เป็นตัว Chord Hero แล้วนะ คือ artwork มีความน่ารัก แล้วก็จะมีความแบบแฝงความตลกตลกอยู่ในตัวการ์ตูน เกมนี้ก็เหมือนกันคือตัวการ์ดที่เป็นการ์ดอุปกรณ์เครื่องดนตรีทำได้แบบเอ้ยสีสันสวยงามดูดีคุณภาพการ์ดดีมากเลยถึงแม้จะเป็นตัวนี้เป็นการ์ดที่แบบผลิตในประเทศไทยด้วยนะ คือแบบคุณภาพการ์ดคือแบบดีมากเลยค่ะ แบบว่ามีทั้งแบบเคลือบด้านแล้วก็แบบว่าขอบการ์ดก็เป็นขอบมน ตัวการ์ดที่เป็นตัว musician ตัวนี้เป็นหญิงว่าเป็นแบบสีสันในเกมที่ทำให้เกมมีความเฮฮาคือบางใบมีการแบบติดลบตอนจบเกม บางใบมีแบบเก็บเป็นเซตมีแบบมีได้แต้มบวกแต้มลบด้วยหญิงว่าแบบตัวนี้สามารถแบบใส่เข้าไปเลยได้เลยตั้งแต่ตอนแรกๆ แล้วก็อย่างที่บอกคือ artwork น่ารักมากคือเห็น artwork แต่ละอันแต่ละอันคือแบบมีความตลกอ่ะเออแบบมีการแบบอย่าง composer อย่างเงี้ยคือแบบ มีแบบเหมือนอ้วกเป็นแบบเป็นตัวดนตรีแบบอ้วกออกมาเลยเออคือการ์ดแบบน่ารักดี ซึ่งตัวเกมเล่นง่ายมากๆเลย คืออย่างที่บอกเลยว่าตามเหมือนที่แบบเอ้ยดรไซเขาบอกเลยคือเราไม่จำเป็นต้องรู้ทฤษฎีดนตรีมาก่อน แต่ว่าพอเล่นเสร็จอะอย่างหญิงเองอะเวลาที่เราเล่นอะเราก็อาจจะไม่ได้สังเกตพวกแบบตรงหัวมุมตรงนี้หรอกว่าเอ้ยมันเครื่องดนตรีชิ้นนี้มันอยู่ตรงไหนในวงออเคสตราหรอแต่พอเราเล่นไปสักพักเราก็จะเริ่มเหมือนแบบเออพอเริ่มคุ้นชินกับกติกาเกม เราเล่นไปนิดนึงเราก็จะดูอ๋อโอเคอ๋อ triangle อ๋อมันอยู่ตรงด้านบนบนสุดของวงออเคสตราหรออย่างเงี้ยมันก็หญิงมองว่ามันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ได้จากในเกม ซึ่งตรงเนี้ยตามจุดประสงค์ของนักออกแบบเป็นดรแซคคืออยากให้แบบคนที่ได้เล่นเนี่ยคือมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับดนตรีติดกระเป๋าไปนั่นเองค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจจะบอกต้องบอกก่อนเกมตัวเกมเนี่ยยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะตัวเกมค่ะจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 15 กันยายนนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามกันมาได้ค่ะสอบถามที่ Lanlalen ก็ได้หรือร้านบอร์ดเกมใกล้บ้านเพื่อนๆนะคะ ก็มาลองเล่นกันค่ะสำหรับใครที่เคยเล่น Chord Hero แล้วเราบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ The Little Orchestra ห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยว Lanlalen จะหยิบเกมไหนมารีวิวกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ